สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงการงานการเงินโชคลาภและก็ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ทุกเรื่องเลยนะคะ ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้น รายละเอียดชาวราศีกุมภ์ค่ะ กดดูที่ใต้คลิปนะคะแม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย ชาวราศีกุมภ์การงานของคุณกันก่อนค่ะ การงานในเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีกุมภ์นะคะ เรื่องของการงานของคุณที่คุณทุ่มเทมาทั้งหมดนะคะ คุณจะเริ่มแบบว่ามีข่าว เริ่มมีความสำเร็จ เริ่มเห็นลู่ทางที่มันจะดีนะคะ เริ่มเห็นผลละที่ทุ่มเทมานะคะ จะหายเหนื่อยนะ ข่าวดีจะมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ ข่าวดีเรื่องของการงานนะคะ ช่วงต้นเดือนแต่พอถึงกลางเดือนนะคะ พอถึงกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนเนี่ยมันจะเริ่มนิ่งๆเรียบๆเรื่อยๆแล้ว ดังนั้นถ้าคิดจะทำอะไรช่องทางทำเงินใหม่ๆ หรือโอกาสในเรื่องการงานใหม่ๆ หรือไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตามนะคะ เริ่มตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกนี่ใส่เต็มที่เลยนะคะใส่ความพยายามใส่ความอดทนแล้วก็ ผลลัพธ์มันอาจจะช้า คือบางทีที่เราทุ่มเทไปบางทีมันค่อยๆคืบหน้าค่ะ บางทีคุณจะรู้สึกว่าทำไมมันนิ่งจังเลย มันก็มีระยะเวลาของมัน เราก็ต้องพยายามอดทน แล้วก็ผลักดันให้งานมันสำเร็จต่อไป มันจะสำเร็จอยู่นะคะ คือมันไม่มีอะไรที่แบบว่าทุ่มเทไปแล้วก็เสียหายไปหมดนะไม่มีนะคะ เราต้องมั่นอกมั่นใจนะ แต่ครึ่งเดือนหลังมันจะนิ่งไปนิดนึงนะ ชาวราศีกุมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้บริหารจัดการนะคะวางแผนให้ดีแล้วก็ จัดการเรื่องของเวลานะคะ คืออาจจะไม่ต้องผลักดันมาก คือเราก็แค่ประคองตัวนะคะ คือบางทีพอเราผลักดันมากนะเราเหนื่อยเสร็จเราจะคาดหวังถึงผลลัพธ์ว่ามันต้องดีมันต้องเลิศ แล้วพอมันไม่เป็นอย่างที่คิดเริ่มจะท้อ มันจะมีอารมณ์แบบท้อๆนะคะ ครึ่งเดือนหลังชาวราศีกุมอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเหนื่อยก็ได้แล้วคุณใส่เต็มไปตั้งแต่ต้น แต่ถ้าเรามองล่วงหน้าว่าอ๋อเรารู้ล่วงหน้าแล้วว่าครึ่งเดือนหลังทุกอย่างมันจะดูนิ่งๆเงียบๆมันจะเรียบๆเรื่อยๆไปนิดนึงนะคะ มันยังไปได้นะไม่ใช่ไปไม่ได้นะ แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่รวดเร็วหรือไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเท่าไหร่มันก็เลยทำให้เราคิดมาก อาจจะเป็นเพราะเราเริ่มเหนื่อยเริ่มท้อแล้วก็จะมีอ่อนไหวด้วย ดังนั้นฝากชาวราศีกุมเราต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องยึดมั่นในสิ่งที่เราทำแล้วก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มาก อย่าไปคิดในแง่ลบ อย่าไปกังวลมากจนเกินไปนะคะเราทำเต็มความสามารถเราก็พอแล้วเนาะ มาดูการเงินกันต่อ การเงินชาวราศีกุมนะคะ มีนาคมนี้ คิดว่าน่าจะหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังสักเท่าไหร่ชาวราศีกุมคุณเจอสภาวะนิ่ง งานว่านิ่งแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีข่าวดีๆเนาะส่วนเงินเองก็นิ่งเหมือนกันนะคะ มีปัญหาต้องจัดการต้องรุกต้องลุยแล้วเราก็จะรู้สึกเบื่อๆหน่อย <laughs> คือบางท่าน เราทำงานมาเยอะต้องบอกว่าคุณทำงานหนักจริงๆแต่ภาระเรื่องเงินคุณก็เยอะภาระเรื่องของการเงินภาระเกี่ยวกับอาจจะเป็นบ้านนะที่อยู่อาศัยนะคะต้องผ่อนบ้านนะแล้วก็บางทีอาจจะมีเราวางแผนไว้ว่าเนี่ยตรงนั้นมันชำรุดตรงนี้จะต้องมา ปรับปรุงแก้ไขมาซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยมันก็จะเงินที่เก็บหอมรอมริบอาจจะต้องจ่ายเป็นก้อนนะช่วงครึ่งเดือนหลังนะเพราะฉะนั้นก็ อดทน <laughs> อดทนแล้วก็พยายามลดภาระลงด้วยคือบางทีในส่วนของที่อยู่อาศัยถ้าสมมติว่ามันเป็นบ้านที่แบบว่าอยู่รวมกันทั้งครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างนี้เนาะ เราอาจจะไม่ต้องรับภาระคนเดียวนะคะลอง คุยกับญาติญาติกับพี่น้องดูว่าเราช่วยกันดีไหมคือบางทีคุณรับภาระคนเดียวมันจะไม่ไหวทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณเรื่องเงินเงินทองทองคุณรับภาระหมดเลยคนเดียวเพราะฉะนั้นมันเหนื่อยนะคะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกันก็ลองคุยกันดูนะคะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างต้องวิ่งเต้นต้องลุยนะคะเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าถามว่าแล้วยังมั่นคงอยู่ไหมยังมั่นคงอยู่เพียงแต่ว่าบางทีอาจจะด้วยรายรับหรือรายจ่ายบางอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าน่าจะผ่านไปได้ทีนี้ในเรื่องของโชคลาภล่ะไม่โดดเด่นเลย <laughs> คือโชคลาภจะมาจากการทำงานอย่างหนักเท่านั้นการทำงานเฉยๆก็ไม่ได้นะทำงานอย่างหนักนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์มันก็ถึงจะมีโชคมีลาภมีการแบบว่าเงินงอกเงินทองงอกเงยขึ้นมาเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่เด่นดังนั้นชาวราศีกุมมีนาคมนี้นะคะ ถ้าชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะหวังจะถูกหวยรวยเบอร์นะคะมาปลดหนี้ปลดสินมาสร้างบ้านใหม่มาโน่นมานี่อย่าไปคาดหวังตรงนั้นเราทำงานเยอะๆทำงานให้หนักดีกว่านะก็ใบสองใบนะลอตเตอรี่นะคะไม่ต้องเยอะเอาพอได้ลุ้นพอได้มีความหวังเพราะว่าคนเรามันจะมีกำลังแรงใจแรงกายในการทำงานขึ้นมาก็เพราะมีความหวังเนาะอ่ะขอให้สมหวังนะคะอยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนด้วยเนาะ มาดูความรักกันค่ะ คนโสดก่อนก็แล้วกันคนโสดราศีกุมภ์นะคะ คนโสดราศีกุมภ์มีนาคมนี้นะคะอุ้ยมีโอกาสเจอคนถูกใจนะคะคนถูกใจที่เข้ามานะต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นม่ายเนาะเคยมีครอบครัวมาแล้วอันนี้ก็เป็นไปได้ <laughs> หรือดูดีๆนะว่าเขา คนที่เข้ามาพูดมาคุยแล้วมีถูกใจเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าคือไอ้เป็นม่ายน่ะรับได้นะคะแต่ว่าเขายังมีครอบครัวอยู่ไหมเนี่ยดูดีๆเพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณชอบคุณถูกใจนะคะพูดคุยกันแล้วดีจังเลยถูกใจนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อไปด้วยแล้วก็อาจจะเจอด้วยอาจจะช่วงเราเดินทางนะหรือบางทีช่วงรวมญาติหรือช่วงรวมกลุ่มออกงานอะไรอย่างนี้นะคะงานสังคมงานที่แบบว่าคนอยู่เยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะมีถูกใจมาจากทางนั้นแต่ต้องบอกว่าคุณฟินนะชาวราศีกุมภ์คุณรู้สึกว่าคุณชอบคุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทั้งเดือนเลยอะ มีความสุข เพียงแต่ว่าปัญหาของคุณคือคุณจะลังเลใจในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราดูไปเรื่อยๆได้ เอาเป็นว่าคนโสดราศีกุมภ์นะ มีนาคมนี้ พยายามที่จะ เปิดตัวหน่อยนะคะ มีงานออกงานนะคะ มีเรื่องต้องเดินทางก็เดินทางนะ อาจจะมาทางสายงานก็ได้นะคะ คุณเจอคนถูกใจแน่ มีคนชอบเราและเราก็จะชอบเขาด้วย โอกาสสานสัมพันธ์มีไหมมี โอกาสสานสัมพันธ์ไปถึงแต่งงานแต่งการเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นมีความหวังไว้นะ สวยหล่อไว้ในทุกวัน เราก็ต้องเตรียมพร้อมทุกวันนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ คุณจะมีเสน่ห์คนนั้นคนนี้ก็ชอบ โอ้ยดีจังเลยนะ คนโสดราศีกุมภ์ เอาละมาดูคนที่มีแฟนกันบ้าง ชาวราศีกุมภ์ที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุยนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะ มีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว มีนาคมนี้แม่หมอถือว่าความสัมพันธ์คุณยังดียังมั่นคงอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะมีด้วยเรื่องของการงานเนาะเราทำงานเยอะเขาทำงานเยอะต่างฝ่ายต่างมีภาระเยอะเวลาที่มีให้กันก็น้อย อาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจ มีเรื่องงอนนะคะ น้อยใจแฟนไม่มีเวลาให้ไงแล้วก็เหมือนเขาสนใจเรื่องอื่นมากกว่าเราสนใจงานสนใจภาระสนใจครอบครัว คือเขาโฟกัสในเรื่องงานเรื่องครอบครัวเขามากกว่าที่จะโฟกัสเรา ก็ทำให้คืออันนี้เรื่องเราอาจสลับกันได้นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์แบบมีปัญหามีเรื่องงอนกัน ก็พยายามค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะคะ พยายามแบ่งเวลาด้วยทำงานเยอะได้ดูแลครอบครัวเราได้ภาระเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่อะไรของเรานะคะ แต่ว่าก็ต้องไม่หลงลืมแฟน เจอกันไม่ได้ก็ต้องคุย ก็ต้องส่งคำทักทายนะคะ ส่งคำที่แสดงความห่วงใยแสดงความรักบอกรักกันแค่นี้นะคะ ทุกอย่างมันก็จะดีแล้ว เราไม่จำเป็นว่าเราต้องคลุกด้วยกันทั้งวันนะคะ เราก็สามารถที่จะดูแล คนที่เราต้องดูแลได้ แต่ในขณะเดียวกันต้องไม่ลืมแฟนนะคะ อันนี้ฝากไว้นะ แต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ได้มีอะไรเลวร้ายนะคะ ก็ควบคุมไว้ให้ดีว่าบางทีความน้อยอกน้อยใจการงอนก็ให้มีกรอบที่มันพอดี <laughs> อย่าให้มันเลยเถิดนะคะ ทำตัวเป็นเด็กๆไม่ได้นะ ทีนี้ชาวราศีกุมภ์ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะมีนาคมความสัมพันธ์จะดีขึ้นไหมนะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ มันจะนิ่งๆไปนิดนึง นิ่งเพราะอะไรนะ นิ่งเพราะหนึ่งยังมีความลังเลสองจิตสองใจนะทั้งคุณทั้งแฟนคุณลังเลว่าเอ๊ะเราสองคนคือคนที่ใช่ไหมเราจะไปต่อกันดีหรือเปล่า หรือว่าอยู่แบบนี้ดีแล้วไพ่บ่งบอกถึงความสบายใจสบายใจอะไร สบายใจที่อยู่แบบนี้สบายใจที่ไม่ต้องเจอกันบ่อย สบายใจที่ต่างคนต่างอยู่ สบายใจที่ต่างฝ่ายต่างมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ คุณได้ทำงาน คุณได้อยู่บ้าน คุณแฟนคุณก็เช่นเดียวกัน คือมันเป็นเดือนที่ ไม่ต้องคุยกันก็ได้ แต่ว่าไม่เลิกนะ ไม่ได้เลิกกันแต่ว่าขอให้เข้าใจว่าบางที เมื่อมีระยะห่างแล้วยังไม่ได้มีที่ทีท่าว่าจะแก้ไขปัญหาได้เนี่ยการอยู่ใครอยู่มันก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีมันจะทำให้เราแบบว่ารู้ว่าบางทีในความสัมพันธ์ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้ไม่ต้องมายึดติดซึ่งกันและกันเอ๊ะมันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิมแต่นี่บางท่านบอกว่าแล้วอยากปรับความเข้าใจอ่ะช่วงไหนนะคะอาจจะเลยครึ่งเดือนหลังไปหน่อยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องเป็นตัวเรานะคะคือบางทีต่างฝ่ายต่างนิ่งมันก็ไม่มีการพูดคุยกัน นะคะหลังช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมครึ่งเดือนหลังละนะเลยวันที่15มีนาไปแล้วทำไมแฟนเรายังนิ่งๆอยู่เลยเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องแสดงความรู้สึกหรือว่าต้องพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการพูดคุยทักเขาไปก่อนนะมันอาจจะไม่ใช่นิสัยของเราเราไม่ใช่คนที่จะไปง้อเราไม่ใช่คนที่จะไป <coughs> พยายามผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างแบบนั้นมันต้องแฟนเราสิอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องคิดกลับกันนะคะแสดงออกมากขึ้น อยากได้อะไรก็ทำบ้างไม่ใช่อยู่เฉยๆอย่างเดียวแล้วก็รอให้เขามาง้อมาอะไรอย่างนี้เนาะลองดูนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกมันจะเป็นอะไรที่สองจิตสองใจต่อให้เราพยายามจะผลักดันให้เกิดการพูดคุยมันก็ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆนะคะอาจจะต้องรอช่วงครึ่งเดือนหลังอันนี้แต่ถือว่าชาวราศีกุมที่มีปัญหาการคุณจะสบายใจมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่าคุณรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ดีขึ้น ไม่เดือดเนื้อร้อนใจมีความสุขสบายใจแล้วก็ ทำอะไรก็ทำแบบอย่างที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะไปต่อได้ก็ไปไปต่อไม่ได้ฉันก็ไม่เดือดร้อนอะไร <laughs> มันจะเป็นไปในลักษณะนั้นนะคะให้กำลังใจชาวราศีกุมค่ะในทุกเรื่องนะคะขอให้ผ่านพ้นเดือนมีนาคมไปได้ดีในทุกอย่างเลยนะคะ โอกาสหน้าค่ะเมษายนมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ